กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เก็บกระเป๋านะคะ ออกเดินทางนะคะ แวะอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหลุมฝังศพของพวกที่มีสงครามครั้งที่สองนะคะ ขอโทษนะคะที่ต้องถ่ายให้ดูนะคะ เยอะมากนะคะ เนี่ยเขาจะมาเอาไว้ที่นี่นะคะ สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เยอะมากค่ะ ฝั่งโน้นอีกนะคะโน้นไกลๆโน้นนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อนะคะ ชื่อของคนที่อยู่ที่นี่นะคะ จะแค่ของคนอเมริกาเท่านั้นนะคะ อเมริกา เนี่ยค่ะธงเขานะคะ ไม่มีประเทศอื่นปนเลยนะคะ เนี่ย มีแต่ของอเมริกา คนอเมริกานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเยอะนะคะนี่สองฝั่งนะคะ
Die den Stern haben, das waren jüdische Soldaten und die mit dem Kreuz waren christliche Soldaten. Deswegen ist ab und zu so ein Stern und das waren dann jüdische. Stehen auch überall die Namen drauf, wo sie herkamen.
คือเสียชีวิตเยอะมากนะคะ สงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งออกจากโรงแรมนะคะ เลยแวะแป๊บหนึ่งนะคะ 6 ล้านกว่าคนนะคะ ที่เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ คือก็เยอะอยู่นะคะ อาจจะเยอะกว่านั้นอีกนะคะอาจจะเยอะ
Hier liegen 5000 Tote, 5076 Tote.
ที่ตรงนี้เมื่อกี้
5076, also 5100 Tote. Amerikanische Soldaten.
5,000 กว่าคนนะคะที่นี่ แต่เฉพาะอเมริกานะคะ ของคนอเมริกานะคะ 5,000 กว่า รวมๆแล้วก็6 ล้านนะคะ6 ล้านกว่าคนนะคะ พรก็ไม่รู้รายละเอียดนะคะแฟนเขาบอกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อยากถ่ายให้พี่น้องทุกคนได้เห็นนะคะว่า เขาทำไว้แบบไหนนะคะ ดีนะคะเราเกิดไม่ทัน ไม่รู้เรายังอยู่ไหนอยู่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พรก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เห็นนะคะ แฟนบอก รวมๆแล้วนะคะ50,000 50,000 50,000 ล้าน 50,000 ล้านคนนะคะ อันนี้แค่เล็กน้อยนะคะที่เอามาอยู่นี่นะคะ ก็ทั้งหมดนะคะก็เยอะนะคะเยอะมากเยอะเยอะ ก็แล้วแต่ประเทศแต่ละประเทศนะคะ แต่ละประเทศนี่คือเยอะมาก เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะที่เอามาฝังอยู่ที่นี่นะคะ บางส่วนเท่านั้น จริงๆแล้วก็เยอะนะคะเยอะมาก อาจจะนับไม่ถ้วนด้วยซ้ำนะคะว่า เสียชีวิต เท่าไหร่นะคะสงครามโลกครั้งที่สอง เราก็เกิดไม่ทันนะเนาะ พรลืมบอกไปนะคะ อันนี้เฉพาะทหารนะคะ ทหารของคนอเมริกานะคะ แค่ทหารนะคะ เป็นบางส่วนนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ แต่เฉพาะของคนอเมริกาเท่านั้นนะคะ เฉพาะทหาร 5,000 กว่าคนนะคะที่นี่
Also bei denen, die ein Kreuz haben hier, da weiß man die Namen. Und von denen, wo man die Namen nicht weiß, die stehen hier auf der Mauer. Das sind unbekannte Gräber.
ก็เสียใจกับ ญาติพี่น้อง และทหารทุกๆคนนะคะ ที่เสียชีวิตนะคะ คือเยอะมากนะคะ สงครามโลกครั้งที่ 2 พรก็เพิ่งรู้นะคะ นี่นะคะ มานไฮม์ที่พรอยู่นะคะ มานไฮม์ วอร์มส์นะคะ แล้วก็มานี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นลุกเซมเบิร์ก ก็จะประมาณนี้นะคะ